พี่น้องนี่เป็นการปลูกผ่าฝนของไร่เราจะปลูกลักษณะนี้พี่น้อง โยนแล้วเหยียบกลบโยนแล้วเหยียบกลบเลยพี่น้องนี่ครับ แต่ละท่อนพัน ห่างกันประมาณหนึ่งเมตรพี่น้อง โยนปั๊บเหยียบกลบเลยครับเนี่ย ใช้เท้าของเราเลยนะครับเนี่ย ผมให้มิดท่อนพัน ไม่ต้องไปกลบเยอะมากมายพี่น้อง เอาแค่กลบพอ นะประมาณนี้เลย ฝนตกสองวันแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับประมาณนี้เลย ฝนชุ่มเย็นมากเลยพี่น้อง เราก็ได้มาทำการปลูกอ้อย เสริมเพิ่มอีกประมาณสักที่ตรงนี้ประมาณสัก หนึ่งไร่กว่าถึงสองไร่ จากการปลูกถั่วของเราไม่ประสบความสำเร็จพี่น้องตรงนี้เอาถั่วออกเมื่อเดือนที่แล้ว ได้กิโลสิบกว่าบาทพี่น้องถั่วลิสง เลยเปลี่ยนหัวเรือมาใส่อ้อยสุพรรณบุรี
เหลือเยอะมากในตะกร้านั่น
เต็มแล้ว
ได้สุดเลยจอนเนาะ
นี่ครับประมาณนี้เลยพี่น้องการปลูก อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ของเรา
อ่ะรู้ได้สุดเลย
ได้ผล ชุ่มชื้น
จอนเนาะ จำกัดมาเสริมติงตัวเจ้
ด้วย ลมพี่น้อง เนี่ยพอทำอันนี้พี่น้องโยนแล้วเหยียบเลยครับ ห่างห่างกันประมาณสักหนึ่งเมตร ต่อหนึ่งท่อนพันครับเนี่ยพี่น้องเหยียบกลบ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ โยนแล้วก็เหยียบ คือกลบให้มิด ขอให้มีความชุ่มชื้นพี่น้อง นะครับ เหยียบถมเหยียบถมแบบนี้เลยครับ ถ้ามีฝนถ้ามีความชุ่มชื้นง่ายเลยพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับปลูกผ่าฝนง่ายตรงนี้นะพี่น้องไม่ต้องขุด เหยียบ ท่อนพันธุ์ให้จมดินไปเลย